ว้ายทุกคน อะไรพาดอยู่ตรงบันไดตกใจหมดเลย ทุกคนคะ บันไดทางขึ้นชั้นสองนะคะ อีกตรงนี้ก็คืออีกห้องหนึ่งนะคะอีกห้องหนึ่ง ดูค่ะข้าวของยังอยู่ครบแต่คนไม่อยู่ มีโซฟาด้วย อุ้ย บ้านนี้หรู บ้านนี้หรูค่ะ ใหญ่อลังการ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า อยู่กับหรรษาบ้านนาชาแนลค่ะ มาเห็นบ้านหรู บ้านร้างหลังนี้ค่ะ ทุกท่าน จะถ่ายให้ชมนะคะทุกคน ถ่ายให้ชมนะคะ ไม่มีคนอยู่เนาะ ไม่มีคนอยู่ คนเข้าไปไหนนะคะ คนเข้าไปไหน เขาย้ายหนี หรือว่า อืมนะคะ เออ ประตูหน้าต่างก็เปิดไว้นะคะทุกคน แล้วเราจะพาเดินเข้ารอบๆไปสำรวจดูทางทางด้านหลังดูนะ ไปสำรวจดูว่า มีอะไรบ้างนะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน ดูนะคะ แถวนี้ไม่มีคนนะคะ แถวนี้ไม่มีคน ที่จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญนะคะทุกคน จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญนะคะ นะเราจะเดินเข้าไปนะคะข้างใน มีงูหรือเปล่าเนาะ โอ้ มันก็ เสียวๆนะคะทุกคน มันแบบ มันรกอ่ะ ดูดูดูค่ะ แต่เราจะเข้าไปค่ะ ให้ผู้ชมท่านผู้ชมได้เห็นด้วยค่ะ ไปลุ้นๆพร้อมกันนะคะว่า มีอะไรอยู่ข้างในนะ น่ากลัวเนาะ น่ากลัวงู ทุกอย่างนะคะทุกคน เป็นบ้านร้าง คนไม่อยู่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือข้างหลังบ้านนะคะ มาคนเดียวนะทุกคน มาคนเดียวก็ ก็แอบตับสั่นนะทุกคน ไม่ใช่ไม่สั่นนะ สั่นนะคะ เป็นกำลังใจให้หรรษาด้วยนะคะทุกคน ดูว่า เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะคนไม่ตัดนะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ เสื่อมไปตามกาลเวลานะคะคนไม่อยู่นะคะเนาะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะคะ ของในโลกนี้นะ ดูหลังคาดูหญ้าดูอะไร รกๆอย่างนี้นะ จะมีงูนะทุกคน ส่วนนี้ก็คือไม้นะคะ ไม้กองกองเริ่มทึมตั้ม ผมรก ผมรกผมรก ผมรก โอ้โหทุกคนคะเราก็จะถ่ายรอบๆให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ถ่ายรอบๆพื้นที่นะคะ ข้างหลังบ้านนะคะเป็นป่า นะคะนี่ก็ลานข้างนะคะ เราจะเดินเข้าไป หาที่ส่องซะหน่อยนะคะ นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอ่อเป็นโอ่ง หรือไหนะที่เขาเรียกกันนะคะถ้าเล็กก็จะไหนะเนาะถ้าใหญ่ก็จะโอ่งนะคะเนาะ ดูค่ะ มืดนะคะส่องเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นสังกะสีหลังคาพังลงมานะคะ นี่นะ น่ากลัวงูนะทุกคน <laughs> ยังไงก็พูดไว้แล้วนะคะ รับปากแล้วว่าจะเข้ามา ส่องดู ด้านในนะคะ งู กลัวงู เราก็เอากล้องจ้องนะคะ เผื่อจะได้เห็นงูงู นะ อันนี้กลางวันนะคะ นี่หน้าต่างค่ะ ตรงที่พังแล้วก็ เราจะลุ้นด้วยกันนะคะ ส่องกล้องเข้าไปข้างในนะคะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะไม่ได้ลบหลู่หรือว่า ทุกคนคะ หรือว่า เอาของค่ะ เอาของอยู่ครบนะคะ เอาของอยู่ คนไปอยู่ไหนอ่ะ คน เอออะไรพลาดอยู่ตรงบันได โอ้ย ตกใจหมดเลย ของ ห้อย พาด อยู่ตรงบันไดค่ะ อือ อือ มีโซฟาด้วยโซฟาทุกคน โซฟา โซฟา อื ทุกคนคะ เราไม่กลัวนะ แต่ว่าเราแอบตกใจนะคะ แอบตกใจนะคะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอถ่ายรอบๆนะคะทุกคน ขอถ่ายดูรอบๆนะคะ นี่แหละค่ะ การผุพังลงมานะคะ นี่นะ ห้องนี้นะ สงสัยนะคะ สงสัยนะ นี่ นี่ เป็นห้องครัวหรือเป็นห้องน้ำคะ อืม นี่ค่ะ ยังไงก็ยังแบบกลัวๆนะคะ ส่องเข้าอีกรอบนะคะ มีเสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้าผู้หญิง ห้อยอยู่ค่ะ เสื้อผ้าบนตู้ค่ะ ไปทางด้านนู้นน่าจะเป็น นี่ค่ะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ยังอยู่ค่ะ แต่ทางนู้น ทาง ทางนู้นน่าจะเป็นอีกห้องนะคะ แสงส่องเข้ามานะจากด้านนอก น่าจะเป็นห้องตรงนี้นะ ทุกคน ตอนนี้ เราขอเดินออกไปก่อนนะคะ เดินออกไปก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายรอบนอกให้ชมอีกนะคะ นะคะ ถ่ายให้ชมทุกมุมนะคะทุกคน หน้าต่างชั้นบน ชั้นสองนะคะ ใจหายนะทุกคน มันใจหายอะ เข้าไปอะ ถ้าไม่มีข้าวของอะ เราก็จะว่า เออ เขาย้ายของหนี เนาะ แล้วนี่มีข้าวของอะ มีของอยู่ครบ มีเสื้อผ้า มีที่นอน มีโซฟา คนไปไหนทุกคน คนไปไหนนะคะ จารย์ คนวิจารณ์ คนวิจารณญาณรับชมนะคะ รับฟังนะคะ ถ้าละ ถ้า ถ้า ถ้าเราพูดอะไรผิดพลาด หรือไม่สมควรเราก็ขอโทษขออภัยมาใน ณ ณ ที่นี้นะคะ ณ ที่นี้นะคะ ขอโทษนะทุกคน ขอโทษ ของบ้านด้วยนะ <coughs> นี่ค่ะ ถ่ายมุมไกลนะคะทุกคน ยังใจหายอยู่นะ